สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Red One เรื่องราวของแคลลัม หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยแห่งขั้วโลกเหนือ ต้องออกปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญ เมื่อซานตาคลอสเกิดถูกลักพาตัวไปครับ นั่นทำให้แคลลัมต้องร่วมมือกับแจ็ค นักแกะรอยจอมเจ้าเล่ห์ผู้ห่างเหินกับครอบครัวของเขา ทั้งแจ็คและก็แคลลัมต้องออกผจญภัยสุดขอบโลก เพื่อจะกอบกู้เทศกาลคริสต์มาสให้ยังดำรงอยู่ต่อไป ภาพยนตร์เรื่อง Red One คือผลงานฟอร์มยักษ์ที่มาพร้อมกับทุนสร้างมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นดั่งบทพิสูจน์สถานะซูเปอร์สตาร์ของทั้ง dwayne johnson และก็ chris evans ในช่วงเวลานี้ครับ เนื่องจากผลงานในช่วงหลังของ dwayne johnson นั้น เริ่มพุ่งชนเข้ากับความซ้ำซากจำเจในเชิงของคาแรคเตอร์ ไล่มาตั้งแต่ Rampage Skyscraper Jumanji Jungle Cruise Red Notice หรือกระทั่ง Black Adam ครับ ทั้งการแสดงและก็การสร้างตัวละครของ dwayne johnson นั้น ไม่เคยหลุดพ้นจากความเป็น Mister Nice Guy ได้เลยครับ เมื่อผสมรวมกับข้อเท็จจริงที่ว่า ผลงานทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น มันถูกผลิตขึ้นภายใต้สตูดิโออย่าง Seven Bucks Production ซึ่ง dwayne johnson เป็นเจ้าของเองด้วยแล้วนะครับ มันก็แอบคิดไม่ได้เหมือนกันครับว่า dwayne johnson นั้นมีส่วนสำคัญในการผลักดันภาพลักษณ์ความเป็นพระเอก ให้มันติดตัวแล้วก็กลายเป็นภาพจำของเขาให้ได้มากที่สุดครับ ทางฝั่งของคริส อีแวนส์เองเนี่ยก็กระท่อนกระแท่นไม่แพ้กันครับ โดยหลังจากแขวนโล่จากบทกัปตันอเมริกาแห่ง Marvel Cinematic Universe เจ้าตัวก็ได้เลือกเส้นทางอาชีพของตัวเองในฐานะแอคชั่นสตาร์เป็นหลักครับ แต่ว่ากันตามตรงแล้ว ผลงานอย่าง The Gray Man หรือกระทั่ง Ghost ก็ไม่ได้เป็นที่จดจำของแฟนภาพยนตร์มากสักเท่าไหร่นักครับ การควงคู่กันในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์อย่าง Red One จึงเป็นโอกาสอันดีในการเรียกสปอตไลท์ให้หันกลับมาหาพวกเขาอีกครั้ง และหากเราวัดจากความบันเทิงเพียงอย่างเดียวนะครับ Red One ก็ดูจะมีโอกาสทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ แม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงในแง่มุมอื่นที่แตกต่างจากเดิมเลยก็ตามครับ หากพูดถึงความเป็นหนังคริสต์มาสเท่าที่นึกออกเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันครับ หนึ่งก็คือภาพยนตร์แนวแฟนตาซีที่ว่าด้วยเวทมนต์ของเทศกาลคริสต์มาสโดยตรง เช่น Elf The Christmas Chronicles หรือภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Klaus สอง ก็คือภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของมนุษย์ พร้อมหยิบเอาแก่นของเทศกาลมาใช้ โดยมีวันคริสต์มาสเป็นฉากหลังของเรื่องราวครับ อาทิเช่น The Holdovers Love Actually หรือกระทั่งภาพยนตร์สุดคลาสสิกอย่าง Home Alone แต่ในขณะเดียวกัน ภาพยนตร์คริสต์มาสก็คือแนวหนังที่ได้รับการตีความ และก็ถูกสร้างความสดใหม่อยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์แอคชั่นอย่าง Violent Night หรือการเป็นภาพยนตร์ไล่เชือดใน Terrifier ทรี โดยภาพยนตร์เรื่อง Red One ได้หยิบเอาขนบของภาพยนตร์คริสต์มาสทั้งสองแบบนั้นมาผสมรวมกัน พร้อมกับสร้างความแตกต่าง ด้วยการวางตัวเองเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีครับ ภาพยนตร์ได้พาผู้ชมไปสัมผัสกับดินแดนลึกลับในขั้วโลกเหนือ ซึ่งเป็นสถานที่ทำการขององค์กรลับ ภายใต้การนำของซานตาคลอส ทุกอย่างเนี่ยถูกขับเคลื่อนและก็ถูกจัดการอย่างเป็นระบบ ภายใต้การออกแบบให้ทันยุคสมัย โดยเทคโนโลยีอันเหนือจินตนาการครับ ซึ่งการออกแบบมหานครลับแห่งนี้ นับเป็นโลกที่ผู้ชมไม่เคยพบเห็น และก็สามารถสร้างจุดเด่นให้กับตัวหนังได้ในทันทีครับ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะนำพาผู้ชม เข้าสู่การผจญภัยที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ และก็ความแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ หากแต่ไส้ในของตัวหนัง ซึ่งถูกใช้เพื่อยึดโยงเนื้อหาทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันคือแก่นที่ถูกใช้ในหนังคริสต์มาสมาอย่างแพร่หลาย นั่นคือคุณค่าของครอบครัว โอกาสที่สองในการแก้ไขความผิดพลาด และการเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับ โครงสร้างของภาพยนตร์เรื่อง Red One นั้นเรียบง่าย และก็ตั้งอยู่บนความสูตรสำเร็จอย่างชัดเจนครับ เริ่มต้นจากการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักทั้งสองคน คนหนึ่งคือคนที่ไม่เชื่อในเทศกาลคริสต์มาส ส่วนอีกคนคือผู้ที่กำลังหมดไฟ และก็มองไม่เห็นความหวังในการแจกของขวัญอีกต่อไปครับ สถานการณ์ทั้งหมดนำพาให้ทั้งคู่ โคจรมาพบและก็จำเป็นต้องออกผจญภัยร่วมกัน ก่อนที่พวกเขาจะได้ค้นพบคุณค่าที่หล่นหายไป และก็เลือกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในค่ำคืนของวันคริสต์มาสครับ แม้จะเป็นสูตรสำเร็จที่ไม่ได้ยากเกินคาดเดา แต่ Red One ก็สามารถมอบความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ จากรายละเอียดที่มันถูกแต่งเติมเข้ามาในเรื่องครับ ชัดเจนที่สุดก็คือความไม่ลงรอย ที่ค่อยๆถูกพัฒนาให้กลายเป็นมิตรภาพระหว่างตัวละครครับ ทุกอย่างดำเนินไปผ่านการออกตะลุยด่าน เพื่อจะตามหาซานตาคลอส และก็กอบกู้เทศกาลคริสต์มาสให้ทันเวลา ขณะที่ภารกิจหลักดำเนินไป ตัวหนังก็ไม่ลืมที่จะสอดแทรกภารกิจรองให้กับตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นการถักทอความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เหินห่างของแจ็คขึ้นมาใหม่ และการจุดไฟในใจของแคลลัมให้มันกลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ผ่านการออกผจญภัย ร่วมกับผู้ที่ไม่เคยได้รับของขวัญจากซานตาคลอสอย่างแจ็คนั่นเองครับ จึงกล่าวได้นะครับว่าภาพยนตร์นั้นมีการขยับเนื้อหาของตัวเองไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา ช้าบ้างเร็วบ้างก็มีสลับกันไปตามความเหมาะสมนะครับทำให้จังหวะของภาพยนตร์นั้นไม่ได้ยึดอยู่กับที่นานจนเกินไปนัก นอกเหนือจากนี้ตัวหนังเนี่ยยังมีฉากแอคชั่นที่ดูได้อย่างสนุกเพลิดเพลิน แน่นอนครับว่ามันไม่ได้เข้มข้นจริงจัง หรือว่าดุเดือดเลือดพล่านเหมือนกับหนังแอคชั่นขนาดแท้นะครับ แต่ในความเบาสมองของมันก็สามารถเติมชีวิตชีวา มอบเสียงหัวเราะ และก็พาผู้ชมให้หลบลี้ออกจากโลกแห่งความเป็นจริงได้ ตลอดระยะเวลา สอง ชั่วโมงของภาพยนตร์ครับ แต่ถึงกระนั้นการจะบอกว่า Red One เป็นภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบเลย มันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์ก็คือความเป็นสูตรสำเร็จของตัวมันเองครับ เนื่องจากทุกชุดเหตุการณ์นั้น มันถูกวางโครงเอาไว้อย่างชัดเจน เพื่อจะสื่อสารและก็กำหนดอารมณ์ของผู้ชมอย่างเป็นระบบระเบียบ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ มันเดินตามแปลนที่วางเอาไว้ได้อย่างแม่นยำ หากแต่มันขาดความเป็นธรรมชาติ และก็ก่อให้เกิดทางลัดที่ไร้เหตุผลมากมายในเรื่องครับ ความรวดเร็วทางการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ ยังส่งผลโดยตรงต่อพัฒนาการของตัวละคร เนื่องจากว่าหากเราพิจารณาจากกรอบเวลาของภาพยนตร์แล้ว เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในคืนเดียวเท่านั้นนะครับ หากแต่ทั้งแจ็คและก็แคลลัมต่างก็ได้เรียนรู้และก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเองได้โดยฉับพลัน ซึ่งในมุมหนึ่งมันก็พอจะเป็นเรื่องที่มองข้ามได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวเองของพวกเขาทั้งคู่นั้น มันเป็นหัวใจสำคัญของภาพยนตร์โดยตรงครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็อดเสียดายไม่ได้เหมือนกัน เพราะหากเรื่องราวในครอบครัวของแจ็คนั้นถูกให้น้ำหนักมากขึ้นกว่านี้ เช่นเดียวกันกับความสิ้นหวังในมวลมนุษยชาติของแคลลัม ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกเล่าโดยผิวเผิน แม้ว่าจังหวะฮุกสุดท้ายของภาพยนตร์นั้นจะปล่อยหมัดได้อย่างเข้าเป้า แต่หมัดแยบระหว่างทางของภาพยนตร์กลับไม่ได้จู่โจมให้เราเนี่ยการ์ดตกมากพอ หมัดสุดท้ายของตัวหนังจึงไม่สามารถน็อกผู้ชมได้สำเร็จครับ อีกหนึ่งส่วนที่น่าพูดถึงก็คงจะหนีไม่พ้นงานสร้างของภาพยนตร์ครับ แม้จะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มาพร้อมกับทุนสร้างกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ Red One ก็ยังมีงาน ซี จี ที่บกพร่องให้เห็นอยู่เป็นระยะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันส่งผลต่อการรับชมบ้างไม่มากก็น้อยครับ ในขณะที่การแสดงของทั้ง dwayne johnson และก็ chris evans ก็ออกมาดูดีตามมาตรฐาน แต่มาตรฐานในความหมายของผมเนี่ย มันคือมาตรฐานของผลงานในช่วงหลังของพวกเขาทั้งคู่นะครับ กล่าวคือนักแสดงทั้งสองคนไม่สามารถทำให้ผู้ชมเชื่อได้เลยครับว่า พวกเขาเนี่ยเป็นแคลลัมและก็แจ็ค แต่ว่าผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังดูคริส อีแวนส์และก็ดเวย์น จอห์นสันอยู่บนจอมากกว่าครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดซะทีเดียว เพราะมันอาจจะมาจากความตั้งใจ ในการเลือกรับงานและการกำหนดภาพลักษณ์ให้กับตัวพวกเขาเองก็เป็นได้ ซึ่งหากว่ากันตามตรงแล้ว ถ้าผู้ชมสามารถตั้งเข็มทิศทางการรับชมของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ผมเชื่อนะครับว่ารอยแผลของภาพยนตร์นั้นสามารถให้อภัยได้ครับ สุดท้ายนี้จึงกล่าวได้นะครับว่า Red One เป็นภาพยนตร์ที่ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเป็น นั่นคือการเป็นผลงานสู่สำเร็จที่หมายมั่นปั้นมือในการสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนในครอบครัวครับ โดยในความสู่สำเร็จของเนื้อหา ตัวหนังสามารถหยิบจับทุกองค์ประกอบของหนังคริสต์มาสมาเขย่ารวมกันได้แบบอร่อยพอดีคำครับ เพิ่มเติมรสชาติให้จัดจ้านมากยิ่งขึ้น ด้วยการรับชมในระบบ ไอแม็กซ์ ซึ่งสามารถขับเน้นศักยภาพ ทั้งด้านภาพและเสียงของภาพยนตร์ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเปลี่ยนให้ฉากธรรมดาเนี่ยกลายเป็นความตะการตาได้ โดยจอภาพขนาดยักษ์ของมันครับ โดยเฉพาะกับการได้เห็นซานตาคลอสทำงานที่เขาถนัดในคืนวันคริสต์มาส มันนับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรียกรอยยิ้มจากผู้ชมได้โดยพร้อมเพรียงกันครับ หากใครที่กำลังมองหาภาพยนตร์สักเรื่องที่จะมอบช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย ปล่อยให้สมองได้เสพความบันเทิงแบบเต็มพิกัดแล้วล่ะก็ Red One เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเหมือนกันครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Red One ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เราสามารถเลือกตัวตนที่อยากเป็นได้ผ่านทุกการตัดสินใจของชีวิต ภาพยนตร์เรื่อง Red One ว่าด้วยเรื่องราวของสองตัวละครที่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตด้านตัวตนอย่างรุนแรงครับ คนแรกก็คือแคลลัม มือขวาอันดับหนึ่งของซานตาคลอส ผู้มีส่วนสำคัญในการมอบความสุข และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกใบนี้ผ่านเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองครับ หากแต่ตัวเขาเองกลับไม่หลงเหลือความสุขและก็แรงบันดาลใจให้กับงานที่ตัวเองทำอยู่อีกต่อไปแล้วครับ เนื่องจากแคลลัมมองเห็นเพียงแต่แง่ลบของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรายชื่อเด็กดื้อของซานต้านั้นมีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นกว่าทุกปี อันแสดงออกถึงความไม่ใส่ใจในรางวัลของการทำความดีอีกต่อไปครับ ซึ่งตัวละครที่สะท้อนความจริงดังกล่าวได้ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น แจ็ค นักแกะรอยมือหนึ่งของโลก ผู้ซึ่งใช้ความสามารถของเขาอย่างไม่ถูกต้องนะครับ ซ้ำร้ายเขายังนำเงินที่หามาได้เนี่ยไปใช้อย่างผิดวิธี อันนำมาซึ่งหนี้สินก้อนโต และการสร้างศัตรูเอาไว้รอบตัวครับ ผลพวงจากความบัดซบที่เกิดขึ้น ทำให้เขาเนี่ยเลือกจะตีตัวออกห่างจากครอบครัว และกลายเป็นพ่อที่ย่ำแย่ จากทัศนคติอันติดลบของตัวเขาเองครับ ก่อนที่เนื้อหาของภาพยนตร์นั้นจะปลุกปั้นพวกเขาให้กลายเป็นฮีโร่ขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว อันเป็นข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับว่า การเป็นฮีโร่ของใครสักคนนั้น ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ หากแต่ความเป็นฮีโร่นั้นมักจะถูกประเมินค่าด้วยหัวใจ ความทุ่มเท และความเสียสละของพวกเขามากกว่าครับ ในเวลาเดียวกันนั้น ภาพยนตร์เรื่อง Red One ได้ทำการตั้งคำถามถึงเทศกาลคริสต์มาสถึงคุณค่าและการมีอยู่ของมันในสังคมยุคปัจจุบันครับ ในยุคสมัยที่อินเทอร์เน็ตนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพทำให้โลกของเราเนี่ยหมุนเร็วขึ้น จนทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ภายในเสี้ยววินาทีครับ ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างโลกส่วนตัวให้กับมนุษย์ทุกคน จนเกิดเป็นกำแพงอันสูงชันขึ้นรอบตัว จนทำให้มนุษย์นั้นละเลยต่อความเมตตา ความโอบอ้อมอารี และผลประโยชน์ส่วนรวมมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ในช่วงเวลาหนึ่ง ตัวหนังจะได้นำพาผู้ชม ย้อนกลับไปสัมผัสถึงแก่นแท้ของเทศกาลแห่งความสุข ผ่านมุมมองและทัศนคติของซานตาคลอสครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ไม่ว่ามนุษย์จะเดินทางด้วยเกวียนหรือว่ารถไฟความเร็วสูง ทั้งกล่องของขวัญและก็รายชื่อเด็กดื้อของซานตาคลอส ไม่เคยถูกใช้เป็นปัจจัย ในการขู่เข็นบังคับให้ทุกคนเนี่ยทำแต่ความดีเลยครับ หากแต่ซานตาคลอสนั้นเชื่อมั่นในเนื้อแท้ของความเป็นมนุษย์ และก็ย้ำอย่างชัดเจนครับว่า หน้าที่ของซานตาคลอสไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงผู้คน หากแต่มนุษย์ทุกคนต่างหากที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวพวกเขาเองครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ซานตาคลอสไม่เคยเชื่อในการลงโทษทุกคนที่อยู่ในรายชื่อของเด็กดื้อเลยครับ ซึ่งอุดมการณ์ของเขาแตกต่างจากแม่มดร้ายอย่างกรีล่าโดยสิ้นเชิง และตัวหนังก็บอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่า หากเลือกจะลงโทษทุกคนในรายชื่อเด็กดื้อของซานตาคลอส มนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ยย่อมต้องถูกจองจำอยู่ในคุกของกรีล่าไปตลอดกาล เพราะสัจธรรมของโลกใบนี้ก็คือ ไม่มีใครบนโลกที่ไม่เคยก่อความผิดพลาดในชีวิตครับ สุดท้ายนี้เทศกาลคริสต์มาสมักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของโอกาสครั้งที่สองรวมไปถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ แต่หากเรามองย้อนกลับมายังชีวิตจริงของตัวเราเอง เราทุกคนเนี่ยต่างได้รับโอกาสครั้งที่สองและการเริ่มต้นใหม่กันอยู่แทบจะตลอดเวลาครับ ซึ่งโอกาสที่ผมกล่าวถึงนั้น มาพร้อมกับทุกการตัดสินใจในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องส่วนตัวหรือส่วนรวม การทำความดีหรือการทำความชั่ว ทุกการตัดสินใจในชีวิตล้วนมีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่กำหนดตัวตนของเราอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ เพราะทุกครั้งที่เราเนี่ยตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมมีอีกทางเลือกหนึ่งที่ถูกละทิ้งไปเสมอ เช่น การที่เราเลือกจะทำในสิ่งที่ผิด ย่อมหมายถึงการละเลยมองข้ามสิ่งที่ถูกต้องไปโดยปริยายครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่ตัวหนังส่งผ่านมาถึงผู้ชมก็คือ เราอยากจะเสียดายกับสิ่งที่เราเลือกจะทำไปแล้ว หรืออยากจะเสียดายกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือกจะทำมากกว่ากันครับ เมื่อตระหนักได้ถึงแนวคิดดังกล่าว ทั้งแจ็คและก็แคลลัมจึงคล้ายกับเรือที่เจอหางเสือ พวกเขาตั้งเข็มทิศในใจของตัวเองได้อย่างเที่ยงตรงอีกครั้ง ด้วยการใส่ใจในทุกทางเลือกและก็โอกาสของชีวิต เพราะทุกการตัดสินใจนั้นล้วนสำคัญ และเป็นดั่งเบ้าหลอมตัวตนของเราเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ